ยอดขายตก ออเดอร์หาย ลูกค้าลด ถ้าสมมติว่าคุณเจอปัญหาเหล่านี้ ลองมาฟังเคสนี้ดูนะคะ เคสนี้เป็นเคสที่อ้อได้รับมาจากเว็บไซต์ decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม นะคะ ลองมาฟังลูกค้าท่านนี้ดูค่ะ
เป็นเซลล์แบบก็อยากได้เรื่องเกี่ยวกับยอดขาย เราเคยเปลี่ยนเบอร์มาแล้วล่ะ น้องเขาแนะนำว่าเฮ้ยเลขในเบอร์พี่มันเหมือนกับอาจจะทำให้พี่เฉยชาหรือเปล่า เราก็เลยอยากเปลี่ยนเบอร์ดูอีกทีนึงว่าเอ้ยจะเป็นยังไง ก็เลยลองเข้ามาปรึกษากับเว็บไซต์ แล้วก็ลองให้นักวิเคราะห์วิเคราะห์ให้ค่ะ เบอร์ก่อนหน้านี้เป็นเบอร์ สี่เก้าสามเก้าห้าห้าหก ค่ะ
ในลักษณะของเลข เก้าสามสามเก้า เนี่ย มันเป็นลักษณะของเลขของการแข่งขันการทำยอด แต่ว่าด้วยภาพรวมของเบอร์นี้ทั้ง เจ็ด ตัวเนี่ย มันไม่เสริมในเรื่องของเสน่ห์ของการพูดคุยหรือการเจรจากับลูกค้าเพื่อให้ได้ยอดขาย พอจัดวางตำแหน่งแบบนี้แล้วเนี่ย เป็นคนที่ขาลุยนักเลง แล้วก็ดูไม่ค่อยมีเสน่ห์ ทีนี้เนี่ย การที่จะพูดอะไรก็ตามที่ทำให้ลูกค้าคล้อยตาม มันค่อนข้างที่จะยาก ภายนอกดูเหมือนเป็นคนขยัน แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่แบบรักสบายแล้วก็คิดเยอะ แล้วก็มีความลังเลในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการตัดสินใจหลายๆอย่างด้วย เพราะฉะนั้นมันอาจจะส่งผลในเรื่องของยอดขายอาจจะไม่ปังเท่าที่ควร
ช่วงนั้นมันหมดไฟด้วยไม่ active ก็เลยแบบลองเปลี่ยนดู เราคิดว่าเวลาที่เรามีเบอร์สักอันนึงมันเหมือนเป็นเครื่องมืออันนึงที่แบบมันก็ไม่น่าเสียหายอะไร ก็เลยลองให้อาจารย์อ้อดูให้ ตอนนี้ใช้เป็นเบอร์ สี่สองสามเก้าห้าสามห้า ค่ะ บางทีเราเลือกเบอร์สวยหรือเบอร์ที่เราชอบมันจะไม่ได้เหมาะกับอาชีพของเรา แล้วก็เลยบอกอาจารย์ไปเลยว่าเราอยากได้อะไรมั่ง ก็อยากได้เรื่องของเสน่ห์ยอดขาย
สังเกตได้ว่ามันจะยังมีเลข สามเก้า ที่เป็นพื้นเดิมของเขาอยู่ แต่ว่ามันจะเสริมในลักษณะของการที่มีเสน่ห์มากขึ้น มีในลักษณะของความ active ความขยันที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งความ active ตรงนี้มันจะช่วยในเรื่องของการขยันในเรื่องของการทำงาน ความกระตือรือร้น และความใส่ใจในการทำงานด้วย
เร็วๆนี้เราก็แบบอยากจะทำธุรกิจอะไรเป็นของตัวเอง มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเริ่มจริงจังมากขึ้น
หลังจากที่เปลี่ยนเบอร์แล้วเนี่ย มันส่งผลกับเรื่องยอดขาย เรื่องการงาน ณ ตอนนี้อยู่ยังไงบ้างคะ
คือหลังจากเปลี่ยนเบอร์ เราเปลี่ยนมันวันที่ สิบเจ็ด กุมภาเราลางานคือในเดือนเมษาหนึ่งเดือน แต่มันมียอดขายเข้ามาที่เรา โดยที่เราไม่คิดด้วยว่ามันจะได้ประมาณ สามล้านบาท ก็เหมือน support เรามากขึ้น คือเชื่อว่าคงจะน้อยมากนะที่ผู้จัดการหรือว่าผู้บริหารจะให้เราลางานโดยที่แบบเฮ้ยฉัน support ออกเงินเดือนให้เธออยู่นะ แล้วก็สามารถให้ลางานได้ เหมือนกับให้เราไป relax ก่อนเราอาจจะเครียดเรื่องยอดเรื่องอะไรเงี้ย เขาให้เราลาได้ แล้วเราก็ยังกลับไปทำงานได้อะไรเงี้ย เราก็มองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา
แล้วการเงินณตอนนี้มีความคล่องตัวขึ้นบ้างไหมคะ
คือการเงินนี่แบบเซอร์ไพรส์มาก ตอนแรกที่ออกมาจากงานนะคะ คือมีความกังวลว่าแบบเฮ้ยเดือนเมษาจะไม่มีตังค์ใช้แน่เลย แต่อยู่ดีๆเงินก้อนที่เราทำงานไว้เงี้ย มันมีค่าคอมมิชชั่นมา เดือนนั้นก็ประมาณเป็นแสนเหมือนกัน <laughs> คือแบบตกใจอะแบบว่ามันมาได้ยังไงอะไรเงี้ย กำลังจะซื้อที่ด้วยอีกกำลังจะซื้อบ้านด้วย เหมือนกับมันคล่องตัวมากขึ้น จากเมื่อก่อนอะเคยลองกู้กับทางธนาคารแล้วมันก็ไม่ผ่านนะ ตอนนี้ก็คือแบบมีธนาคารแบบติดต่อเข้ามาประมาณ สามสี่ ธนาคารให้เราแบบได้เลือกดอกเบี้ยแล้วอะกลายเป็นฝ่ายเลือกเองอะไรเงี้ย มันก็มีผลดีมากขึ้น
แล้วความรู้สึกหลังจากที่เปลี่ยนเบอร์รู้สึกว่าคุ้มค่ากับการลงทุนในครั้งนี้หรือเปล่า
ถามว่าคุ้มค่าไหมมันคุ้มกับการที่เราเสียกับการเปลี่ยนเนี่ยหลักพัน แต่สิ่งที่เราได้มามันมากกว่าพันอีกนะ หรืออะไรต่างๆในชีวิตที่เรามันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอ่ะมันคุ้มค่าค่ะสำหรับคนที่ ยังไม่เคยลองใช้หรือลองเปลี่ยนนะคะอุ้มว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้ามันไม่ work ก็แค่เปลี่ยนคืนกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ตัวเองเปิดโอกาสเรื่องพวกนี้ดู
ถ้าหากคุณอยากมีชีวิตที่ปัง มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จแบบนี้ ติดต่อหาอาจารย์อ้อ นักวิเคราะห์จาก decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม ได้ทางเว็บไซต์ decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม ตลาดเบอร์มงคล พร้อมใบการันตี ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยค่ะ